สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พามาดูแก้วมังกรเหลืองอิสราเอลนะครับ ผมปลูกมาจะ2 ปีแล้วนะครับ ก็ เอาประสบการณ์ที่เจอกับตัวเองมาแชร์ให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ฟังนะครับ ก็ปกตินะครับก็หลังจากซื้อกิ่งพันธุ์มานะครับ เจ้าของสวนเนี่ยเขาก็อาจจะคิดว่าดินเราเนี่ยมันดีเนาะดินมันเป็นดินร่วนดินอะไรอย่างเงี้ย เขาก็แนะนำว่าไม่ให้ใส่ปุ๋ยนะครับพอไม่ให้ใส่ปุ๋ยปุ๊บเนี่ย มันก็จะไม่ค่อย แตกยอดนะครับ เนี่ยครับเหมือนต้นนี้ครับ การใส่ปุ๋ยมันมีข้อดีข้อเสียนะครับก็คือ ถ้าใส่ในช่วงที่มัน ปุ๋ยเรามัน ยังร้อนอยู่นะครับมันทำให้โคนเน่านะครับนี่ครับดูข้างล่าง เห็นไหมครับมันจะเหลือแค่รากนะครับ คราวนี้ มาดูบางต้นนะครับ ที่แบบว่าไม่เคยแตกยอดเลยนะครับ2 ปีมาดูครับ ครับมาดูกิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้จะเห็นว่าผมปลูกมา2 ปีนะครับก็มีการ แทงยอดออกไปแค่2 ครั้ง ก็คงจะเป็นโรคด้วยแหละ นี่นะครับกิ่งที่ซื้อมานะครับตัวนี้นะครับแล้วก็แตกยอด1 ครั้งแล้วก็2 ครั้งแล้วก็หยุดการเจริญเติบโตไป นะครับ คราวนี้ หลังจากที่เข้าหน้าแล้งนะครับ ก็พอดีใส่ปุ๋ยนะครับเอาปุ๋ยขี้ไก่นะครับมาใส่ แล้วก็คลุมนะครับเอาหญ้ามาคลุมดูเพราะว่าอยากให้มันชุ่มชื้นนะครับเพราะว่าดินเป็นดินเหนียวนะ ดินเป็นดินเหนียวก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าดินเหนียวมันชื้นมันคงจะนุ่มนะรากมันคงจะไปได้ดีอะไรเงี้ยสันนิษฐานว่าอย่างนั้น ก็เลยเอาพวก เศษหญ้าเศษอะไรนะครับคลุมโคนไว้ พอคลุมโคนไว้ปุ๊บนะครับสิ่งที่สังเกตเห็นก็คือว่า เมื่อกี้มันก็มี ช่วงต้นเดือนเมษาเนาะมันก็มีฝนตกนะครับมีพายุเข้า ปรากฏว่า นะครับมันเริ่มแทงยอดอย่างนี้ครับ นี่ครับ มันเริ่มแทงยอดแบบ เยอะนะครับเยอะมากเลยนี่ นะครับ ซึ่ง มันก็ถือว่าดีนะครับนี่มันแทงยอดเยอะขนาดนี้ถือว่าดี เพราะว่ายอดที่มันออกมาเนี่ยมันจะออกดอกนะครับยอดใหม่มันจะยอดที่มันแทงขึ้นมาใหม่เนี่ยมันจะออกดอกนะครับ มันจะออกดอกพอมันออกดอกแล้วมันจะเป็นผลนะครับปีที่แล้วนี่ผมได้กินลูกเดียว เพราะว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยเพราะกลัว ว่ามันจะเน่าเพราะว่ามันเน่าจริงๆนะครับมันจะเหลือแต่พ่อรากเลยครับ หลายต้นที่ผมใส่ปุ๋ยอะนะครับตอนแรกอะครับ นี่ครับ มันจะเหลือแต่รากอากาศ ซึ่งตอนนี้ผมไม่กลัวรากเน่าแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่า รากอากาศเนี่ยมันลงดินแล้วครับตอนนี้ต่อให้โคนมันเน่าก็จริงแต่มันก็ยังรอดอยู่เพราะว่ามัน รากอากาศมันถึงพื้นแล้วคราวนี้ไม่กลัวพอไม่กลัวปุ๊บใส่ปุ๋ยเข้าไป ปุ๋ยขี้ไก่นะครับ ประมาณ หลุมละประมาณครึ่งกระสอบนะครับ ปรากฏว่าแล้วคุมหญ้าเข้าไปนะครับ คุมหญ้าเข้าไปก็แทงยอดขึ้นมาแบบนี้เลยครับ ก็ไม่รู้ว่ามันพอดีพอเจาะหรือว่ายังไง นะครับแต่ว่าผมว่ามันช้าไปนะ2 ปีกว่าจะ จริงๆ2 ปีมันต้องเต็มแล้วนะมันต้องทะลุ นะครับ ทะลุ ตัว ข้างบนในล้อรถแล้วเนี่ย มันก็จะมีอยู่2ต้นนะครับ ที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์กว่าเพื่อนนะครับ ส่วน10ต้นฝั่งนู้นเนี่ยมันคนละพันนะครับ มันคนละพันมันก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเป็นพันธุ์ สีชมพูอะครับ <coughs> จำชื่อพันธุ์ไม่ได้ชมพูสีดานะครับ เป็นพันธุ์นี้ก็ค่อนข้างยากนะครับ นี่ครับบางต้นผมก็ชมพูสีดาไม่งอกเลย ผมเอาเหลืองอิสราเอลมาใส่แทนนะครับกิ่ง ก็ทะลุไปแล้วครับเนี่ยขนาดปลูกทีหลังก็ยังทะลุไปแล้วแล้ว ก็เพิ่งจะเริ่มมาแตกยอดนะครับก็เพิ่งมาใส่ปุ๋ยขี้ไก่ นะครับช่วงหน้าแล้งผมว่าคุมโคนได้นะครับ ไม่มีเสียหายหรอกหน้าแล้งเนี่ยนะครับ ถามว่าทำไมต้นนี้สมบูรณ์กว่าเพื่อนก็ดูครับดูโคนของเขาครับ เห็นไหมครับ แกบที่มาจากปุ๋ยขี้ไก่อะครับคุมไว้เลยครับ ทำไมผมต้องยกให้มันสูงดินมันสูงเพราะตรงนี้เป็นที่นาเก่าเนาะ นะครับก็เอาประสบการณ์มาแชร์นะครับว่า ช่วงแรกๆไม่ ควรใส่ปุ๋ยแต่ไม่ต้องใส่เยอะใส่เพื่อให้มันเจริญเติบโต โดยที่เราก็จะวางห่างๆจากโคนต้นนิดนึงนะครับใส่ไป นะครับยิ่งให้มันแตกยอดยิ่งดีครับพอมันทะลุเขาเรียกว่าค้างเนาะ ทะลุค้างเสร็จปุ๊บ คราวนี้มันจะเริ่ม แตกยอดชัดเจนนะครับอันนี้ผมเพิ่งเอามาใส่นะเมื่อวานนี้ผมเพิ่งเอาพวกเศษหญ้ามาใส่สังเกตว่าต้นนี้นะครับ การแตกยอดก็ค่อนข้างน้อยนะครับไม่เยอะเท่ากับต้นที่ผม เอาพวกเศษไม้มาคุมโคนมันให้มันชื้นนะครับช่วงนี้ผมว่ามันชื้นได้อยู่เพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับคงไม่เป็นโรคอะไรมากมาย จากการสันนิษฐานของผมนะครับปีนี้นะครับคิดว่าคงจะทะลุ นี่ครับตัวนี้ครับใส่ปุ๋ยครับพอใส่ปุ๋ยปุ๊บ เห็นไหมครับ นี่ครับ ดูโคนครับ นี่ แต่ก่อนมันไม่ทะลุเลยนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ผมจำได้เลยว่ามันอยู่ครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งทางของเสา พอผมใส่ปุ๋ยเข้าไปรอบแรก มันทะลุขึ้นมาเป็นกิ่งนี้ ใส่ปุ๋ยอีกรอบหนึ่งครับทะลุขึ้นมานี่เลย นะครับ นี่คือเอาประสบการณ์มาแชร์กันนะครับว่า สรุปก็คือปุ๋ยใส่ได้เรื่อยๆนะครับสำหรับดินเหนียวนะครับ หาอะไรมาคุมให้มันชื้นนะครับ ถ้าใครพรมน้ำได้ควรพรมนะครับ พรมให้ดินมันอ่อนนะครับ แต่ของผมเนี่ยมันพรมไม่ได้ก็เลยต้องหยดไป นะครับ เอาประสบการณ์มาแชร์กัน โอเคครับ เดี๋ยวมีอะไร เดี๋ยว ถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ